สวัสดีเจ้าน้ำมันพิงเจ้าน้ำมันพิงได้ของของของน้าปุ๊กแล้วนะเจ้า ขอบคุณค่ะน้าปุ๊กมาเอาของขวัญให้ค่ะน้ำดีใจว่าเป็นอะไรแล้วค่ะ เปิดแล้วนะคะนะ เปิดข้างหลังหรือเปล่านะอ๋อ ไปกับแชท ไม่ใช่น้ำก็เกียวกันนะคะ
น้าปุ๊กบอกว่าให้น้องเปิดเองค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
นะ
มันก็แชร์
แล้วก็เทพพันเยอะเลยสงสัยจะเป็นของ อะไรนะ
ยังเห็นข้างหน้านิดเดียวแล้วค่ะ
ค่ะ กันไกลไหมคะ
ค่ะแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร แล้วก็แชทมันยากนิดเดียวนะคะ ขอบคุณค่ะ เปิดยากจังเลย ทำไมน้าปุ๊กเปิดยากจังเลยคะของน้าปุ๊ก หืม
ก็น้าปุ๊กอยากให้น้องตื่นเต้นไงคะก็เลยทำยากยาก เพราะว่าน้องเป็นเด็กโตแล้วไงนะปุ๊กบอกต้องเปิดของขวัญยากได้ใช่ไหมคะ
ฉันเปิดเองด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ เอาสกอตเทปมาให้แม่ก่อนลูก ให้จะได้แล้วเห็นไหม เด็กโตแล้วเปิดยากได้แล้ว
โอเค มีถามถุงเลยเหรอ หิวจังเลยเนี่ยถ้าเราเปิดยากอะ
เปิดยากทำไมคะ
หิวจังเลยถ้าเราเปิดยาก
หิว อาจจะมีขนมอยู่ข้างในให้น้องกินก็ได้ลูก
โอ้โห
มันก็ไม่รู้นะหรือว่าสมุดเอลซ่า ให้แม่ช่วยนิดหน่อยไหมคะ น้าปุ๊กขาน้องพิงไม่ไหวแล้วค่ะน้องพิง
น้ำปุ๊กค่ะน้ำเลยพิงไม่ไหวแล้วค่ะอันนี้ถึงอันนี้มันยากเกินไปนิดเดียวค่ะ
อ่าเหรอคะ
ค่ะแต่อันนี้มันยากกว่าเนาะ
ค่ะ น้องยังเป็นเด็กโตอยู่ไหม
ค่ะ
อ๋อแต่ก็
ถ้าว่าอันนั้นมันยากกว่านี้
อ๋อ อ่ะชิ้นที่หนึ่งก่อนอ่ะ ไปเอากลางออกก่อนมีอะไรคะ ว้า
สมุด
ว
อันนี้เป็นเงินอะไร
ว้าวเงิน
จริงๆหรือเปล่า
เดี๋ยวถามน้าปุ๊กนะคะเงินญี่ปุ่นด้วยเห็นไหม
มันใช่เงินอันไหนเงินไทยคะ
ไม่มีเงินไทยอันนี้หนึ่งหมื่นเยนอันนี้ห้าพันเยนว้า
อันนี้
ว เงินลูก
เงินเท่าไหร่ เยอะจังเลยนะ เพราะว่าในญี่ปุ่นเฉยๆเหมือนกันนะคะ แล้วถ้าเวลามีผ่านกันแล้วน้องอยากเอาคนแรกกันนะแล้วก็มันผ่านเงินก็ไม่เป็นไรหรอคะ
จ้ะ อันนี้อันนี้หนึ่งพันหนึ่งพันเยนนะ โอเคค่ะ
โอเคเปิดตอน
แล้วก็อันนี้เรียนหนังสืออะไรคะเดี๋ยวดูก่อนสิ
ก็เอ้ยกอไก่
หนังสืออะไรคะ
เป็นกอเอ้ยกอไก่
คัดไทยกอไก่ดีมากๆเลยน้องชอบไหมคะ น้องจะได้คัดลายมือสวยๆใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ ต่อไป
อะไร ทำเป็นแค่ซึ่งกับ Hello Kitty
น้องเปิดก่อนไหม
ดูสิ
จ้ะไหนขอดูหน่อยสิคะ
เปิดดูก่อนได้ไหมคะมันใส่
เปิดตรงนั้นนะคะ
มันเปิดง่ายจังเลยอันนี้ จะไม่ง่ายเหมือนน้องจะคิด
เป็นอะไรนะ เป็นการ์ดลูกเห็นไหมขอดูหน่อยสิ การ์ดอะไรคะ
ขอดูข้างในได้ไหมคะ
จ้ะ เดี๋ยวก่อนระวังนะคะ
แก๊ปเลนเซน
การ์ดเป็นเซซิน
อาเย
ชื่ออะไรบ้างคะ
ซินเดอเรลล่า
อะไรอีกคะ
นั้นรู้อันอื่นภาษาเยอรมันหมดค่ะ
ค่ะภาษาเยอรมันก็พูดได้ค่ะ
คนนี้ไม่รู้คนนี้ไม่รู้ เรนเซมเบล อาเยล ภาษาอังกฤษ My Little Mermaid ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วนั้นรู้แต่แค่นี้ภาษาเยอรมันลองเปิดคุณนะ
ค่ะ
โอ้ย ต่อไปอันนี้ค่ะสุดท้ายจะเปิดนะคะ
อันนี้คืออะไรคะ
Hello Kitty
อะไรอยู่ข้างในคะ
ค่ะ อ่าไอเทม Hello Kitty จานจานไอเทม Hello Kitty ช้อนช้อนแล้วก็จะเปิด นะคะ
ค่ะ
โอเคเปิดถ้าเวลาถ้าเวลาเอาทั้งหมดออกจบนะคะ
ค่ะ
โอเค แล้วก็เอาใส่
เอาถุงมาเนี่ย
เป็นอะไร อันนี้ใครต้องช่วย โอ้ น่าจะเป็นขนมค่ะ
จริงเหรอ ไหนขอดูหน่อยสิ อ่ะ
แต่นะมันพิงจะลองดูเปิดแต่นะมันพิงจะลองเปิดดูนะคะแต่ก็อันอื่นนะคะ โอเคอะไรน่านะพวกขา มีกล่อง
เปิดดีๆลูกเดี๋ยว ติดกระดาษน้องเอาเล่นได้ด้วย
อูกระดาษเราเล่นได้เหรอคะ ว้าวมีขนมเนี่ย
ขนมอะไรคะ ว้าว
กระจายของ Hello Kitty Hello Kitty อยู่ในกล่อง นกจี๊บจี๊บหาดนกเดียว
อะไรหักคะ
Hello Kitty
อ๋อ หักหนึ่งอันใช่ไหมคะ
ค่ะสองอันค่ะแล้วก็มีกระต่ายอีกทีนึง แล้วก็ แล้วก็มีแต่แค่นี้ค่ะ
อ๋อ น้องชอบไหมคะ
ค่ะงั้นจะลองชิมดูก่อนนะคะ
ชิมอันที่หักก่อนไหมคะ
อื
อันอื่นเสียดาย อ๋อ น้องจะชิมอันนั้นเหรอคะ
ม
อืม
ชิมก่อนนะ อืมอร่อยค่ะ อืม วางไว้ก่อนนะ น้ำปุ๊กค่ะน้ำมันชอบทั้งหมดแล้วค่ะขอบคุณค่ะนะคะแต่ตอนนี้เราจะเปิดตอนนี้เราดูก่อนนะ
ขนมอลัมก็เจ้า
เจ้า
ขนมน่ารักมากเลยอะลูก
ใช่แล้ว
ใช่ อ๋อ มีเงินเยอะเลยเป็นพิงรวยแล้วเนี่ยเห็นไหม อืม
โอ้ ถ้าเวลาน้องมี Hello Kitty มันจะเอาได้เหรอ
อืม
ลูกไอติมเอาออกก็ได้
เอาไว้ใส่เล่นดินน้ำมันนะลูก
อู้
อืม มันเป็นของจิ๋ว น้องต้องอย่าทำหายนะ น้องต้องหาภาชนะอะไรมามาใส่ไว้ โอเคไหม
น่าจะวางตอนโต๊ะตรงนี้ไว้นะคะ
ค่ะ
อันนี้
ค่ะ
Hello Kitty เสียนี้ ตรงนี้ อันนี้เป็นเพื่อนค่ะ แล้วอันนี้ช่วยเรียงระเบียบ ช้อนเรียงระเบียบกับช่วย แล้วก็โอเคจะเปิดต่อนะคะ อืม เปิดอันนี้ดีไหม เราจะเปิดแล้วนะคะ นะคะแม่
จ้ะ อะไรมีข้างในคะ การ์ดมันเหมือนหมดแต่ข้างในมันไม่เหมือน เปิดข้างในไม่ใช่อีกอีกด้านหนึ่งค่ะ ไม่ ตรงนี้ไง อ๋อ มันจะเป็นการ์ดแบบนี้ การ์ดสำหรับเด็ก
อันนี้มันเป็นแบบอื่นแล้วนะ
อ๋อเป็นการ์ดเท่หรือเขาเรียกว่าไพ่สำหรับเด็กค่ะ
ค่ะน้าปุ๊กค่ะน้าปุ๊กตั้งของให้น้องเหรอ มีอยู่นะแล้วน้องจะตัด Hello Kitty ออกที่
พวกซ่อนของ <laughs> ซ่อนอะไรบ้างคะ เอซ่า
อันอันนี้ อันนี้ทั้งหมดเลยค่ะ
เงิน แล้วก็โมเดล Hello Kitty ได้ครบสามอันแล้วนะคะนะปุ๊กขา
ขอบคุณค่ะน้าปุ๊ก
น้องดีใจไหมคะ
ค่ะ
ดีใจที่ได้อะไรบ้างคะ
เล่นเล่นกับในน้ำมันใช่ไหมคะน้าปุ๊ก
ค่ะ เล่นกับดินน้ำมันก็ได้ หรือว่าเอาเล่นขายของก็ได้ค่ะ
บายบายจุ๊บจุ๊บ ขอบคุณค่ะ
อืม
โอ้มีมีอะไรดื่มของ Hello Kitty แล้วมีหลุดดูดด้วยเอาออกกับน้ำใส่ได้แม่